สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ เจ๊พรออนทัวร์ยินดีต้อนรับทุกท่าน วันนี้เราจะมาร่วมกิจกรรม สวดพระอภิธรรมให้ป๋า หมายถึงป๋าเปรมนะคะ ในฐานะลูกหลาน ชาวเมืองสงขลา ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ นี่กิจกรรมเราจัดมาสามคืนแล้ว วันนี้เวลา เก้าโมงครึ่งก็จะนำ อัฐิของป๋าฝังไว้ที่ อนุสาวรีย์ของป๋าที่สงขลานะคะ ในในสวนของป๋าเองที่ที่ริมทะเลสาบสงขลา ที่เอาคลิปนี้มาลงเพราะว่า ชื่นชมป๋าเป็นการส่วนตัวเราในฐานะลูกหลาน ชาวเมืองสงขลาก็ภูมิใจ ที่มี มีท่านเป็นเขาเรียกอะไรเป็นเหมือน แรงจูงใจให้เราขับเคลื่อนตัวเองมาจนถึงบัดนี้ ท่านมี จิตใจที่เมตตาต่อผู้อื่นเสมอคิดถึงผู้อื่นก่อนตัวเองตลอด มันเป็นความเขาเรียกอะไรความภูมิใจอะความภาคภูมิใจที่ เรามี ญาติพี่น้องสายสกุลที่เป็นคนดีน่าภูมิใจ ลูกๆหลานๆก็ได้พลอยอานิสงส์ตรงเนี้ย พูดไม่ออกบอกไม่ถูกรู้แต่ว่ามันดีใจมากๆเลยอ่ะ ต้องขอขอบคุณพี่แอดพี่สาวผู้แสนดีที่ส่ง ข้อมูลส่งภาพส่งคลิปมาให้นะคะ เพราะพรไม่ได้ไม่ได้ไปเอง เราติดภารกิจไปสงขลามันก็ต้องใช้เวลา
คือรัฐบุรุษสุดเข้มดีเต็มคน ชื่อเปรมติณสูลานนท์คนสงขลา คือประธานองคมนตรีที่ลือชา เทิดศาสนา เทิดชาติ ราชบัลลังก์ คือต้นแบบ คือต้นแบบคนแทนคุณแผ่นดินเกิด เตรียมซื่อสัตย์ใจประเสริฐกล้าคิดหวัง สู่สวรรค์แล้วแต่ชื่อ เลื่องลือดัง จะอยู่ยั้งคู่เมืองไทย ไปทุกกาล กำเนิดจากรากเหง้า ชาวใต้แท้ ริมเลสาบใหญ่แลลิบลิบหาย เมืองเก่าแก่แต่เบื้องบันบนสันทราย มีนางแอ่นเวี่ยว่ายมีเวิ้งนา คือถิ่นแดนศาสนานานมาแล้ว คือรากแก้วอันรุ่งเรือง เมืองสงขลา คือแดนเกิดหลวงพ่อทวดแต่เดิมมา นคราจึงศักดิ์สิทธิ์ นครา จึงศักดิ์สิทธิ์นิจนิรันดร์ จึงเกิดก่อนหน่อเชื้อ สัตบุรุษ จึงเกิดก่อนหน่อเชื้อสัตบุรุษ ที่สูงส่งสูงสุด มิเคยสิ้น ก่อองคุณมรรคผล ให้คนยิน เปี่ยมจิตวิญญาณกล้าท้าอาถรรพ์ เป็นทหารพระราชา อาสาชาติ เป็นทหารพระราชาอาสาชาติ แกล้วทนงองอาจปราดสิ่งปล้ำ จึงได้รับเชิดชู เป็นผู้นำ เพื่อแต่งทำความยิ่งใหญ่ให้แผ่นดิน ชูการเมืองขึ้นนำการทหาร ชูการเมืองขึ้นนำการทหาร แก้ปัญหาทุกด้านลงได้สิ้น แก้ปัญหาทุกด้านลงได้สิ้น บ้านเมืองที่สีเลือดจะเดือดรินก็กลับยินเพลงรักผัดสารทอง คือพลเอกเปรมติณสูลานนท์ คือพลเอกเปรมติณสูลานนท์ คือป๋าของทุกคนทุกถิ่นที่ คือต้นแบบเลื่องชื่อคือปูชนี ผู้มากมีแบบอย่างเป็นทางนำจากแล้ว จากแล้วแต่ชื่อจะคงอยู่ ให้ผู้คนเชิดชู ทุกเช้าค่ำ ให้ผู้คนทั้งหมด ได้จดจำเพื่อตอกย้ำ ทุกความดีที่สร้างมา เพื่อตอกย้ำ ทุกความดีที่ทำมา คือรัฐบุรุษ คือรัฐบุรุษสุดเข้มดีเต็มคน ชื่อเปรมติณสูลานนท์คนสงขลา คือประธานองคมนตรี ที่ลือชา เทิดศาสนา เทิดชาติ ราชบัลลังก์
มือดังๆที่ครับพี่น้องครับก็เสียงปรบมือดังๆอีกทีครับ คำโลกขึ้นสุดท้ายครับพี่น้องครับ แล้วไม่รู้